ได้มีโอกาสมาใช้กล้อง Sony A เซเว่น โฟร์ มันใช้ถ่ายวิดีโอดีมากๆ และที่ผมสนใจที่สุดก็คือ มันมีระบบกันสั่นในเซ็นเซอร์ ที่รุ่นนี้มีระบบที่เรียกว่า Active mode เขาบอกว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมมากๆครับ งั้นเอางี้คราวนี้ผมจะพามันไปเที่ยวด้วย แล้วก็ถ่ายคลิปโดยใช้ระบบ Active ของกล้องนี่แหละครับ เปิดเอาไว้ นี่นี่เปิดเลย เปิดเลย <laughs> โอเค เราไปเริ่มหาความสุขให้กับชีวิตกันเลย ว่าแต่ทริปนี้เราจะไปไหนกันดีนะ ครับ และแล้วเราก็มาถึงจังหวัดเพชรบุรี กำลังจะไปที่ถ้ำเขาหลวงครับ แต่ตอนนี้เขาหลวงไม่สามารถขับรถขึ้นไปได้แล้วนะครับ ต้องเหมารถสองแถวที่วัดถ้ำแกลบก่อนครับ อยู่ด้านล่างเขาไม่ไกลนัก แล้วเราก็มาถึงยอดถ้ำเขาหลวงเพชรบุรีอย่างง่ายดาย เดินตามทางไปเรื่อยๆครับ มีทางเดียว เดินชมนกชมไม้ชมลิง แต่อย่าให้อาหารลิงกันนะครับ เดี๋ยวจะโดนรุม โชคดีมากๆครับ ที่วันนี้เดินมาไม่เจอลิงสักตัว ถ้ำเขาหลวงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเก่าแก่ของเพชรบุรี ที่มีช่องกว้างอยู่ภายในถ้ำที่แสงอาทิตย์สามารถส่องเข้ามากระทบแนวหินเลยทำให้เกิดเป็นภาพที่สวยงาม เดินลงไปข้างล่างกันซะหน่อย ภายในก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปที่สวยงาม นอกจากนี้ยังมีหินงอกหินย้อยที่สวยงามเช่นกันครับ เราไปชมบริเวณถ้ำไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า ถ้ำมีพื้นที่กว้างขวาง มีพระพุทธรูปอยู่หลายองค์วางตามกำแพงถ้ำ มีพระพุทธไสยาสน์องค์โตๆด้วย โถงมีปล่องถ้ำที่แสงส่องถึง ก็ไม่รู้ว่าถ้าฝนตกเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้ำเนี่ยคงไม่น้ำท่วมใช่ไหมครับ เดินเข้าไปข้างในกันอีกสักนิด เจอกำแพงวัดด้วย ในโถงห้องที่สองนี้จะมีเจดีย์แล้วก็มีปล่องให้แสงสว่างส่องเข้ามาถึงพื้นถ้ำ มีพระพุทธรูปเรียงรายรอบห้อง ดูมีมนต์ขลังมากๆเลย เข้าไปลึกอีกก็มีหินงอกหินย้อยอยู่ตามทาง มีอากาศเย็นสบาย แต่แต่แต่เหงื่อผมเนี่ยออกตัวเปียกเลยครับ ไม่รู้ทำไมเนี่ย <laughs> แล้วก็มีคำคมในถ้ำด้วยนะเออ มาสุดทางแล้วครับ สุดท้ายบันไดทางขึ้นตรงนี้ ปิดให้เดินออกนะครับ ต้องเดินย้อนกลับไป ก่อนเดินกลับออกไปก็ขอถ่ายรูปภาพบรรยากาศถ้ำอีกสักนิดดีกว่า มาถึงจุดที่สองที่มาเที่ยวกัน ก็ต้องมาขึ้นเขาด้วยรถรางไฟฟ้าตรงนี้ ที่นี่ก็คือเขาวังเพชรบุรีนั่นเอง ที่มาก็เพราะว่าตอนนี้เขามีงานใหญ่ประจำปี พระนครคีรีเมืองเพชร ครั้งที่ สามสิบห้า ครับ ตอนมาถึงก็เจอกับกองประกวดด้วยแฮะ <laughs> ของรายการอะไรครับเนี่ย รถรางมาแล้วเราขึ้นไปเที่ยวยอดเขาวังกันครับ นั่งชิวๆสบายๆ ราว สามถึงห้า นาทีก็จะถึงบริเวณยอดเขา ได้ชมทัศนียภาพและพระอาทิตย์ตกดินไปด้วย ถ้ามาตอนเย็นนะครับ ถึงด้านบนก็ต้องมาเดินถ่ายรูปที่จุดชมวิวหลักๆข้างรถรางกันก่อนนะครับ ชมวิวกันจนหนำใจแล้วก็มาเดินรอบเขากัน บรรยากาศช่วงเย็นๆมีคนเดินเล่นพอประมาณ และจุดแรกที่เราเดินมาถึงก็คือ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครคีรี แค่จุดแรกก็บันไดเยอะซะแล้วนะเนี่ย ดูดพลังมากๆเลยครับ แล้วก็มาต่อกันที่พระที่นั่งเวชยันต์วิเชียรปราสาท ไปเดินดูรอบๆกันครับเริ่มจะมืดขึ้นอีกนิด เดินมาถ่ายรูปวิวกันที่หอดูดาว ก็จะเห็นวิวพระธาตุจอมเพชรประมาณนี้ อาคารตรงนี้ซ่อมบำรุงอยู่ครับ ขึ้นไปไม่ได้ เสียดายจัง มาตอนนี้ถ้าเดินกันเหนื่อยๆแล้ว ด้านบนก็พอจะมีร้านค้าให้เราได้ซื้ออะไรรองท้องกันได้ครับ รองท้องกันไว้เยอะๆ เพราะต้องเดินทางอีกนิดเพื่อมาถึงเจดีย์พระธาตุจอมเพชร มาถึงแล้วก็หาประตูเข้าชมด้านในกันก่อนเลย ด้านในก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆครับ ขึ้นมาชั้นสองดูวิวจากตรงนี้บ้าง และตรงนี้ก็คือจุดที่เราเดินจากมานั่นเอง และส่วนตรงนี้ก็คือบริเวณที่เรากำลังจะเดินไปต่อ สุดท้ายตรากตรำเดินมาถึงจนได้ เป็นบริเวณของเจดีย์พระปางแดงกับพระสุทธเสระเจดีย์ ชมด้านบนเจดีย์สีขาวกันก่อนแล้วกัน และสุดท้ายก็มาชมพระธาตุจอมเพชรในวิวมุมเจดีย์พระปางแดง สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายก็มานั่งรอพลุกันที่หอพิมายเพชรมเหสวน นั่งพักตรงนี้คนไม่เยอะมากครับ ในที่สุดผมก็ขอเลือกจุดหอดูดาวเป็นจุดซุ่มดูการแสดงพลุครับ มาดูความอลังการของพลุประจำปีพระนครคีรีเมืองเพชรครั้งที่ สามสิบห้า กัน หมดวันกันแล้ว ถือเป็นการจบทริปหนึ่งวันที่จังหวัดเพชรบุรีกับกล้องโซนี่ตัวใหม่ของผม คิดว่าเป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์ติชมกันแบบสุภาพก็ได้นะครับ อย่าหยาบคายกันมาก ผมตกใจ สนุกมากแล้วก็เหนื่อยมากสำหรับวันนี้ หวังว่าท่านผู้ชมจะดูไปเพลินๆไม่เสียอรรถรสนะครับ ทริปนี้ขอให้คะแนนตัวเองไปเลย แปด คะแนน ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุข ดูถึงจบคลิปอย่าลืมกด ซับสไครบ์ เล็กๆ เป็นกำลังใจนิดๆให้ด้วยนะครับ